สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่กับผม ManyBlack นะครับผมอันนี้เป็นคลิปที่ผมเล่นเกม Home Sweet Home Survive กับพี่แดนนี่ th แล้วก็ต้น ToNy_GospeL นะครับ เล่นเซอร์ด้วยนะครับ มาดูกันว่ารอบนี้แมตช์นี้เนี่ย จะเล่นชนะผีหรือเปล่า จะจุกเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ทำไมผมลางสังหรณ์แปลกๆเอ๊ะต้องต้องลองดูกันต้องลองลองดูอาจจะเป็นมือใหม่
ทำไมอ่ะ เฮ้ยด่านที่คุ้นเคยว่ะเล่นตายนี่ผมไม่มีข้ออ้างเลยเนี่ย
ว้า เฮ้ย
<clears throat> อืม
อยู่ชั้นสอง เปิดกล่องครับ
อ๋อเข็มตรงนี้
เฮ้ย เบลเบล
เข็มอยู่ชั้นสองตรงนี้
เบล
โล่งมาก
เบล เบลตามเบลตามเบลตาม
เฮ้ยมันอยู่นี่
ตามกูอยู่ได้
เจอกันแต่เริ่มเลย
เฮ้ย
เขาตามผมเขาตามเขาตามผมเขาตามผมนะ
เอ้ยเป็นเพราะพี่เนี่ยเบลถึงมาตามผม
เดี๋ยวนะผมผมหลุดแล้วพี่ผมหลุดแล้วเออไม่เขาโอ้อุ้ยโอ้ยเย้ยเย้ยเย้ย skill check มาขึ้นตอนกูอยู่ในตู้พอดีไม่นะ
มันก็รู้ดิว่าเราอยู่ไหนอะ
อ่าเขาไม่ไม่ไม่คือตอนมันพังตู้แล้ว skill check ขึ้นอ่ะ
ออกไม่ได้
ใช่อ่าผมหลุดแล้วผมโดนตีทีนึงหลุดแล้วฮะ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว เซตพิธีไหนดีวะ ข้างล่างมีเปล่า ไม่อยากเจ็บอ่ะ นี่แล้วกันกำลังจุดธูปชั้นสองตรงกลางอยู่
ใช่เห็นข่าวแล้วนะครับมีไฟไหม้อีกแล้วที่ลาดกระบังนะครับระวังด้วยนะใครอยู่ใกล้
อ้าว ครับผมระวังด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
เจนอยู่ชั้นสองปางตายนะเจนปางตาย
เฮ้ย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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ
เฟด
ครับกำลังรักษาอยู่เลยพี่
ได้แล้ว
มันไล่ผมจะตายแล้วเนี่ย ไป โอเค เข็มไปไหนวะ
<clears throat>
นี่นะ
เข็มอยู่ข้างบนอ่ะตรงตรงจุดเกิดอะตรงจุดเกิดอะ
โอเค โอเค โอเค
ชั้นสอง
วิ่งมาเจอผี
ห้องเยี่ยมมีพิธีนะพี่
ผมวิ่งมาเจอผี
ดวงดี
เฮ้ยแพทนี้มันแก้สตันได้ นี่เราสตันตู้เพื่ออะไร
พี่พี่ของของ quest ไม่ต้องหาละของ quest ครบแล้วฮะพี่จุ๊บไปเลย
นี่เราสตันตู้เพื่ออะไร
เกิดอะไรขึ้นพี่
วิ่งอยู่ เลิกจิ้มเราได้แล้ว
ผีอยู่แถวนี้ ใกล้ๆนี้มีพลังงานบางอย่าง
อ้าวผีหลงไปอีกทางหนึ่งแถวนู้นน่ะผมปิงไม่เป็นนะ
อืมเอ้าผมสามารถดู perk ได้เลยเหรอผีไม่มี perk นะ
ไม่สิเราไม่เห็น perk ฝั่งตรงข้ามอยู่หรอครับ
เห็นตอนท้ายเกมกำลังสวดอยู่ ได้ประมาณสี่สิบ
ใช่เห็นของเพื่อน
มันไล่พี่เอ้ยมันติด
เฮ้ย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 
แน่ แน่
ติดสายสิญจน์นะ นี่แน่ อยู่เนี่ยโดนไล่อยู่
ตรวจไปนะผมไม่มั่นนะผมหายาก่อน
อือเอ้ย เออ
เฮ้ย
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง
ไป
เอาติด
<laughs>
แล้วมันเลือกผมแทน
นี่เงียบจังเลยเกิดอะไรขึ้น
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
กำลังตั้งใจเล่นอยู่วะ
มันอยู่ข้างหลังมันเปิดโล่ไล่เลยรู้เยอะรู้เยอะ
พี่ขึ้นมาแถวชั้นสองผมจะขึงสายไว้ให้ไหวพี่
ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันตามมาแล้วด้วย
ยังไงเห็นที่ผมเห็นที่ผมเห็นแท็กว่า
ใช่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 มันใช้โล่ไปแล้วเฮ้ยไปวนไปวน
อันแน่ <laughs> มันกลัวไปแล้ว
นายเปิดโล่ไล่เราอีกแล้วนายกลัวเราไม่ตายจริงๆอะเนี่ย
เก้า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  เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบุรีรัมย์เป็นไงบุรีรัมย์เป็นไง
โอ้ยอยู่ผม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 ละ
เป็นไงบ้าง
ทำไมเราถึงยังไม่ได้ยานะ
อ่ามันมันมันหลุด
อยู่กับผมเนี่ย
ตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่
แปดสิบแล้วบุรีรัมย์แปดสิบ
คือพี่ต้องตาย
เออนาย
ไม่งั้นมันจะแบบนอนไม่หลับ
โกรธแค้นอะไรเรา
เก้าเก้าสองเก้าเก้าสองเฮ้ยที่ที่แตกเว้ย
อ่าขึ้นเดี๋ยวนะพี่พี่เก้าเก้าเก้าสองแล้วพี่
เอ้า
อะไรพี่
สามแล้วสามแล้วสามแล้ว
อ้าวมีคนแตะ
เอาไงวะข้างข้างบนไม่รู้ว่าเก้าเก้าหรือยังอะ
เก้าเก้าหมดแล้วสวดเองกับมือ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แต่งานแต่งานเอาเลยแต่งานเอาเลยเอาเลยโอ้ผีเปิดเกาะผีเปิดเกาะผีเปิดเกาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอชุบก่อน ขอชุบก่อนพี่เป้จะได้ได้เลือด
ใช่อยากมีส่วนร่วม
ไอ้เลือด
ใช้ใช้ใช้
ของ
เมื่อไหร่เราจะได้เล่นกับจิมมี่
พี่ นะ ไปไกลต้นไปไกลไป
อ๋ออ๋อผมผมทนทานผมทนทานแต่มันแล้ว
เอาไปไกล
เอ้ยเอา
แล้วฉันจะฟื้นฟื้นหัวใจตัวเองได ไหม
เฮ้ยแต่ต้อง
ตายหน้าท่อ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นเห็นไหม
ได้ไหม อ่ะกู
ตายในท่อ
เห็นไหมเห็นไหม
กู
เมื่อกี้คือคือศพมึง
วิญญาณผมไปตกตรงไหนอ่ะ
หน้าท่อหน้าท่อ
ลอย ลอยมาเลยอะ
เอ้า
เจนมาเก็บวิ่งแยกครับเจนวิ่งแยกไปแล้ว
คือมันขึ้นว่าผมใช้ท่อไปแล้ว
ไอ้
อะไรวะ
ต้นกูเห็นตัวมึงลอยออกมาลอยห่อ
เออ
เออคือคือมัน
ออกมา
มันโดนลากออกมาจากท่อ
ขึ้นว่ากูใช้ท่อไปแล้ว เอ้าพี่ตายตายหมดตายหมด
อย่าพึ่ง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  โอ้ย
เอาดิ
ไปก็ชุบ
เอาดิ ชุบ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 สักทีนึง
ผีหายตัว
เฮ้ย เอาคนคนละวิญญาณมาล่ะลอก
เดี๋ยวผมกำลังจะวิ่งไปเก็บอีกอัน
เกิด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 
ช่วยฉันด้วย
เออ
ช่วยเขาช่วยช่วยอยู่
มาแล้วแล้วแล้ว
ช่วย
ไล่ไปไล่ไป
ช่วย
อยู่กับผมเขาตามผม
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ โอเคทุกคนฟื้น
เออ
สู้หรือจะออกครับ
ทันด้วยล่ะ
ผมได้เข็ม
อ่าหิวไป
เอา มันมัน body block อ่ะมันแบบปัญหาที่คุณคู่ควรอ่ะ
<chuckles>
อ่ะอยู่นี่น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 ะ
วิ่งทุกคนวิ่ง
ฝากเก้าเก้าประตูไว้ด้วยครับ
ตาบอด ต่อเก้าแวนหนึ่งแล้วครับ
เฮ้ยเขาไม่เห็นผม
ฝากเก้าเก้าไว้เยอะๆเลยครับ
เขาไม่เห็น โอ้พี่พี่เป้โคตรเนียนเลยอะ
แต่ฉันเห็นนายนะ
ถ้าพี่พี่ดูจอผม
พี่จิมน่ะเห็นอยู่แล้ว
ได้ครับ
แต่ฉันเห็นนาย
ด่านนี้ผม
นะต้น
อุ้ยผมก็เห็นพี่ อุ้ย
ด่านนี้ผมไม่เข้าผิดประตูแน่นอนครับ
ผมเล่นพี่ แล้วผมก็เห็นพี่ด้วยอุ๊ยเจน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 นะเจนนะ
อยู่ไหนกันนะผีอยู่ไหนกันนะโดนไล่ตรงไหน
จริงๆเนี่ยคนแง้มประตูควรได้คะแนนนะ
ตาเป้ is everywhere
Is everywhere
เจนเจนจะตายแล้วเนี่ยเจนจะตายขาดแล้วนะ
ถ้าจะตายออกไป
ถ้าไม่มาช่วยเจนตายแน่นอน
คุณ
โหไกลอ่ะ
โอ้ยไกลว่ะ
โหชั้นล่างเหรอ
เดี๋ยวขึ้นลงลิฟต์ไปหาก็ได้
โอ้ยไกลอ่ะ อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
ต่อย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 มันต่อยมันต่อยมันเออนั่นแหละนั่นแหละพี่นั่นแหละพี่นั่นแหละ
ได้ปะ ได้เมา เอาเป้า สู้มันสู้มัน
เอาเอาชนกัน
เขาอยู่ผมเขาอยู่กับผม
ก่อแล้ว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 
นั่นแหละ นั่นแหละ
เอ้าอยู่นี่ไง
เจอยุงตะยาก็เก็บไปเจอยุงตะยาก็อ๋อเออผมตาย
เออทำอะไร ไฟขาดเหรอ
ผมตายแล้ว
ผมตาย
ตายค่ะ
ไม่นะ
ทำไร
ไม่ นายทำฉันตายอย่างนั้นเหรอ
สู้เปล่าหนึ่ง
ไม่นะ
สอง
ไม่
นี่
เฮ้ยแต่
เป้านิ่งเป้านิ่งต้องถ่ายสักที
เฮ้ยแต่ ก็น่า น่าจะเลือดสักครึ่งครึ่งแล้วมั้ง
โดนเยอะไปอ่ะเอ้ยโดนโดนเยอะอยู่อ่ะผมต่อยไปก็สามละ
ผมตีไปครั้งนี้ครั้งที่หกครับพี่
ตอนนี้มันเลือดเท่าไหร่อ่ะต้องกี่ทีไป
ได้นะเลือดเลือดเต็มผมว่าได้ได้แหละได้แหละ
เอาไปเลยแขนมานานแล้ว
ฉันมีเพื่อนอยู่ในนิวรณ์แล้วล่ะ
สู้มันสู้มัน ประคำหนึ่ง
ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเบลเกิดอะไรขึ้นชั้นสองชั้นสองทุกคนทุกคน
โอเคเจอละ
โอ้ย
สวัสโอสวัสดีพี่จอร์จแปดริ้วด้วยนะครับ
เอ้าพี่จอร์จมาทางนี้ได้ยังไงทำไม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอ้าหมด
น่าจะหนักแล้วอ่ะ
อ่าผมว่าใกล้แล้ว ใกล้มาก
ไม้มันเบาอ่ะวายเปิดโล่เปิดโล่
วาย
teleport ว่ะอ้าวอยู่ที่เดิมงงเด้
วาย วายวายหนึ่ง
งงเด้
ๆแมนอยู่ใกล้กว่า
สอง เอ้ยสามอุ้ยไม้เยอะแล้วอ่ะยังไม่เป็นไรเลย
อุ้ยแมนแมนมึงโดนดักแน่นอน มึงโดนดักแน่นอน
เอ้ย
ไม่ไหวออกประตูนะ
เพราะอะไรนะไอ้ perk อะ superhero landing <laughs> เลือดผมเหลือหนึ่งอะพี่งั้นออกแล้วกันมันมาแล้วว่ะ
ซุป perk perk superhero perk
อยู่ไหนแล้ววะ
ไฟมันกระพริบอะเมื่อกี้
เฮ้ยอยู่นี่
สู้ไหมสู้ไหม
ผมกะ damage ไม่ถูกอะดิไม่รู้ตอนนี้แบบต้องต่อยประมาณไหนถึงจะตาย
แทงสักคนหนึ่งพี่พี่เออ
หาเข็มหาเข็ม
ต่างคนต่างแงะ
เจอแต่อาวุธว่ะ
ประตูแถวๆนี้มีปะเนี่ย
มันน่ามีมีมี
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
เอา นี่ พี
เออ footwork เราซะก่อนโอ้ step
่ พี่แดนนี่ลาดลาดช็อต
เรารู้หรอกนายจะแทง
งอ
สุดยอด
โอ้ผมใช้ประคำตลอดอะ <laughs> วิ่งหาแต่ประคำ
งอสุดยอด
เพราะว่าแพทแพทนี้ผีมาเลือดเยอะขึ้นนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผีเลือดสี่ล้านนะพี่
เหมือนผีจะไม่มี perk ถูกไหม
เออผีไม่มี perk จริง